สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง จ้ะ สิลงเลยจ้ะ พี่ดา อยากออกก็ออก นี่ นอนอยู่นี่ ไป พากันออกไป ม่วนหลาย พากันแล่นเล่นพี่น้อง เมียก็กินฮะ ไว้ข้างนอก ให้นี่นอนสบายเลยเนี่ย ใบเงิน แม่กำไล จานมันร่วงมาทางนี้หมดเลยนะ เออ อยู่นี่แหละ ไม่ต้องนั่นนี่เลย เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก ไม่ต้องไปใกล้กันเลย นี่ พวกอยู่ข้างนอกนี่สบายพี่น้อง แล่นเล่นไป บ่มีตีกัน จะออกไปก็ออกไป ใบเฟิร์น เปิดเข้าเปิดออกให้อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไม่น่าถ้วยจานหายไปไหน แม่เอาขึ้นข้างบนนี่เอง นี่ นี่ ไม่ลง ไม่ลง อยู่นี่ นอนลงไป หา มา หาแม่มา อยู่นี่แหละ เย็นๆ ลูก ไม่ต้องไปวิ่งตากแดดกับเขาหรอก ฮะ อึ๊บ ไป ไป เขาอยากออกข้างนอกพี่น้อง ปล่อยเขาออก ไป อยากออกไปวิ่งเล่น ส้มฉุนไม่ออก เนี่ย มีคนเบิ่งบ่มีคนเบิ่งก็สิลงเด้อพี่น้องเนาะ คลิปเนี่ย อ่ะ ลง อ่ะ ดูเขานอนสิ ดูหล่อนนอนสิ อ่ะ ย่างสวนกันอยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ย ยามจั่งซี้บ่ค่อยมีรถดอกจ้ะ เนี่ย นี่ ลายแดงหนึ่งตัว อีกสองตัวอยู่นู่นน่ะ นู่นน่ะ เออ สองตัวไปอยู่ทางนู้น นอนม่วนคักพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าสีหมอก แล้วบ่มีหยังพุ้นน่ะ กินอิ่มแล้วก็เล่นพี่น้อง เขาก็จะเล่นของเขาอยู่นี่แหละเนี่ย ใบเงิน เอ้ย คือมืดคือ นอนเล่น เขาชอบอยู่พี่น้อง เขาไม่เคยออกไปข้างนอกเลยนะ ใบเงิน เขาไม่เคยออกไปข้างนอกเลยนะ เขาก็จะเล่นของเขาอยู่อย่างเงี้ย นี่พี่ขุน หาไม่เจอแล้วพี่ขุนเนี่ย เนี่ย นอนอย่างเดียวนะ แก่แล้วนะพี่น้อง อายุเขามากแล้วเนี่ย อายุเขาเยอะ โอ้ย หนอส้มฉุนก็ เนี่ย อายุ นอนอย่างเดียว เนี่ย ดูหน้าเขาดิ ดูหน้าเขาดิ เขามอง ดู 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 เอาเรื่องเลยนั่นน่ะ แม่มากวนผมทำไม เขาบอก แม่มากวนหนูทำไม แม่ถ่ายรูปเฉยๆ ลูก แม่ถ่ายคลิป แม่ขอโทษเด้อ บักหลา อ่ะ นอนไป นอนไป โอ้ย บอกแม่มากวนผมทำไม <laughs> แม่ถ่ายคลิปซื่อๆ ดอกลูก นอนไป นอนไป หลับไป หลับไป หลับ หลับตา โอ้ยเนาะ ส้มฉุนนี่ก็ได้ จะแม่นเนาะ เอา กิน อย่ามากวนแม่หลาย แม่ถ่ายคลิปนะลูกหล่ะ เบิ่งพุ้น เบิ่งใบเงินอยู่เทิงพุ้น เอ้ย มีความสุขหลายใบเงินพุ้นน่ะ พี่น้อง นางบ่ยุ่งบ่เกี่ยวกับผู้ใด เนี่ย เจ้าสามสีนี่ บ่ผู้ใดเด้เนี่ยพี่น้อง ตีทุกคนที่ขวางหน้ามันเนี่ย เนี่ย ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ เด็กหญิงแม่ใบเงินเนาะ อันมีคนเบิ่งบ่มีคนเบิ่งก็สิลงเด้อพี่น้องเอ้ย ซอยกันเบิ่งให้แหน่เด้อจ้ะ หาเงิน หาซื้อขนมขนมให้ลูก ค่าอาหารเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คนนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ บ้าน ป.รักแมวยังเปิดรับอาหารแมวทรายแมวเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องเนาะ ก็ขอปิดคลิปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ร่ำๆ รวยๆ จ้า สวัสดีจ้ะ